สวัสดี The People ครับ แอดมินอยู่ที่ผาตั้งบ้านกาแฟฟาร์มแคมป์ครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
วิวสุดยอด
เป็นที่พักที่อยู่ติดกับดอยผาตั้งมากที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่บนดอยผาตั้งเลยนะครับ ใกล้ที่สุดและจุดชมวิวที่เป็นส่วนตัวเลยคือเนินหนึ่งศูนย์สาม ซึ่งเป็นเนินที่สูงที่สุดของดอยผาตั้ง ตั้งจังก้าอยู่ที่หน้าร้านเลยวิวสวยมากนะครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้นะแอดมินจะมากับเพื่อนๆสม่ำเสมอ
ด้านหน้านี่คือเนินหนึ่งศูนย์สามนะครับเป็นวิวแบบไอ้ซูเปอร์วิวส่วนตัวของร้าน อ่าบ้านฟาร์ม กาแฟอยู่ด้านบนนะครับ วิ่งขึ้นมาเลยร้านอ่าเหมยหัวมาสักพักหนึ่งให้สังเกตป้ายด้านซ้ายนะครับ ขึ้นมาตอนนี้รถเก๋งขึ้นมาได้แล้วเป็นรางคู่ ก็ตีขึ้นมาได้เลย
นะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยสนิทสนมกับพี่หมีและพี่มนตรี
นะฮะ วิวบรรยากาศครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่แกตั้งร้านอยู่ข้างล่าง ผมจัด meeting นะครับ สองสาม ครั้งอะไรต่างๆก็พาเพื่อนๆมาจิบกาแฟกาแฟนะ ช่วงนี้กาแฟ อาอาจจะหมดหน่อยก็มาเป็นระยะระยะนะครับ แวะมาเที่ยวแวะมาแอวกัน นะครับ ที่นี่ มีที่พักมีอะไรต่างๆเดี๋ยวแอดมินจะพารีวิวนะ แม่ใหญ่ขาวหรือครูแม่ขาวเนี่ย ภูมิใจนำเสนอมาก ผาตั้งบ้านกาแฟฟาร์มคัมมีฟาร์มแคมป์นะครับ มีเพจนะท่านไปกดติดตามได้นะ ที่พักมีไม่เยอะเป็นโฮมสเตย์ซึ่ง ทุกท่านก็ต้องจองต้องอะไรก่อนนะครับ
เป็นที่พักที่สุดยอด อืม ตรงนี้คืนละพันเจ็ดรวมอาหารเช้า
มันแล้วแต่ช่วงเนาะแล้วแต่ช่วงนะ
แล้วแต่ช่วง ใช่ ช่วงนี้ช่วงไฮแล้วครับ
ช่วงไฮก็อาจจะ
มีไฮกว่านี้อีกนะ ธันวา อ้าวสี่วันช่วงปีใหม่ ว้าว นี่อันนั้นคือไฮ โอ้โห สะอาดสะอ้านมากเลยครับ นอนได้ประมาณสิบคน <laughs> นี่มีน้องหมีด้วย หอมมากที่พัก
นี่ถ้ามากันแบบครอบครัวก็นอนได้เลยนะเนี่ย
เออ เจ๋ง งามครับ งาม
ชมฝั่งนี้ก็จะชม
ครับ โอ้ บรรยากาศดีมาก เพราะว่าแลกมาด้วยวิวครับ นี่ฮะ เช้าเช้าก็จะมีทะเลหมอก อันนี้ทลหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับ ชมวิว ด้านล่างมีตัดหญ้าหน่อย แปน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 นะ ก็จะมองเห็นนู่นนะ ภูชี้เดือน นะครับ ภูชี้ฟ้าตรงนี้ไม่เห็นละ
ดอยพญาพิภักษ์เนี่ยด้านมุมขวานี่จังก้าเลยนะครับ
อืม อ่า ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ด้านหลังนี่วิวส่วนตัวเลย ทอ อ่า เป็นเนินหนึ่งศูนย์สาม แจ๋วมาก โดลูก ลูกหอมหอม อ๋อมีอะโวคาโดหน้าหน้าที่พักเลย อืม ไปไปดูห้องอื่นๆมั่ง
สวยงามมากและบางทีบางจังหวะก็จะเห็นไฟรถวิ่งขึ้นภูหลงทางด้วยนะครับ
ห้องน้ำนะครับ
บางจังหวะ
นี่ นี่ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยอ่าปิด
อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสกาแฟที่นี่รสชาติดีที่พักดีครับแล้วก็
สบายสบาย ชอบว่ากระโจมน่ารักดิ
อัธยาศัยไมตรีของเจ้าของนี่น่ารักมากๆนะครับ
เครนเครนหน้าบ้านเลย
ที่พักมีห้องพัก
วิวงาม
มีไม่กี่ห้องนะครับ ประมาณหกห้องที่นี่ไม่รับกางเต็นท์ไม่รับอะไรนะครับ เพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวของผู้ที่มาพักที่
นี่ นี่ สวยงามนี่นี่นี่วิวดี
ที่นี่นะครับ ประมาณนั้นนะ ผมก็ไปลุยป่าอะโวคาโดซะ
ต้นพันธุ์นี้อร่อยนะครับหากินยาก ส่วนใหญ่จะเก็บไว้กินเอง
สุดยอดนะ
อืม ใช่
ครูแม่ขาวนี่ภูมิใจนำเสนอมากที่พักน่ารักนะครับ
โอ้สระ
มีน้องหมีนอนเป็นเพื่อนแล้วก็มีที่ฟอกอากาศอะไรต่างๆส่วนแอร์เนี่ยดอยผาตั้งไม่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ
สี่หลังเนี่ยวิวงามแต่จริงๆก็งามทุกมุม อ่าไม่ใช่ อันนี้มีมุมใหม่ครับ
ในบรรดามีตั้งแต่ภูชี้ฟ้าชี้ดาวชี้เดือนผาหมดอะไรต่างๆผาตั้งนี่คือหนาวที่สุด ผมเคยจัด meeting อยู่เมื่อก่อนที่จะโควิดมานะครับศูนย์องศา ผมยืนอยู่ข้างบนถ้าท่านดูคลิปต่างๆที่ meeting นะครับอย่างกลุ่มหมอเป้กลุ่มอะไรต่างๆที่พักรีสอร์ทอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นไปเพราะว่าตอนนั้นอุณหภูมิหกองศาออกมากันไม่ไหวก็นั่งขดกันเกือบสิบโมงค่อยออกมานะครับส่วนผมนี่แบบ
นี่ครับ ดอยพญาพิภักษ์นะครับ ถนนอยู่ตรงนี้
พวกชอบอากาศหนาวอยู่แล้วนะครับไม่รู้ร้อนรู้หนาวก็นู่นขึ้นไปข้างบนกันเลยทีเดียวนะ
ไม่รู้ถนน อ่าอยู่ไกลๆมองไม่เห็น
บรรยากาศเป็นกันเองครับพี่หมีก็พาเราเดินชมบรรยากาศรอบๆของที่พัก ปีนี้พิเศษหน่อยนะครับทะเลหมอกมาถึงรีสอร์ทมาถึงจุดนั่งอยู่หน้าห้องพักหน้าที่พักหน้าเต็นท์หน้าโคมกันเลยทีเดียวนะครับ
<laughs>
เป็นอะไรที่แบบอ่าฟินมากๆนะที่นี่ถ้ามีฝนก็คือจะมีทะเลหมอกทั้งวันนะครับก็จะบรรยากาศฟินหน่อยแต่ถ้าไม่มีฝนก็หนาวจัดกันเลยทีเดียวนะ นะครับ ก็เป็นแบบห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำแยกห้องใครห้องมันนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นแก๊สเรียบร้อยสบายมากไม่ต้องกลัวว่า
อ๋อมันจะเป็นชั้นๆเลย
อ่าเป็นทริปที่อาบน้ำแน่นอนไม่ใช่ทริปที่ไม่
อืมเป็นชั้นๆคือเก็บได้ใช่ไหมถ้ามีชั้นนี้
อาบน้ำนะครับ อ่าประมาณนั้น
มีชั้นมีเธอ <chuckles>
อยู่ในอ่าอะโวคาโดก็จะอยู่ใกล้ๆนะครับเมื่อก่อนผมกินไม่เป็นนี่แหละครูแม่ขาวแฟนนะครับแม่บ้านหรือบางคนเรียกแม่ใหญ่ขาวนี่แหละ
เออ เป็นชั้นๆอย่างนี้เก็บได้นะครับ ต้องหล่นพื้นก่อนจะทานได้
เอามาให้ทานรวมถึงเสียหลังดอยแม่มอนเนี่ยเอามาให้กินบ่อยกินจนติดจนชอบไปแล้วครับเดี๋ยวนี้อันนี้พันแพงนะแกเจ๊แกภูมิใจมาก ทางมานะรถมาได้ทุกประเภทเป็นทางออนโรดนะครับ ห่างจากภูชีฟ้า สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากเวียงแก่นก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะ ท่านจะมาจากทางเวียงแก่นก็ได้ หรือจะมาจากทางเทิงก็ได้นะครับ ก็มาจากสองแห่งเนี่ย อาจจะใกล้หน่อยอ้อมเป็นตัวยูหน่อย แต่ไม่ได้ปีนโค้งที่เป็นจุดอันตรายเน้นย้ำนะครับ หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงยกเว้นว่าอยากไปลองอยากไปโดนไม่ว่ากันนะครับ ก็คือตัดตรงภูหลงถัง แล้วก็มาในจุดนี้นะครับ อ่ะ สลับสับเปลี่ยนไป จาก อ่า โฮมสเตย์หรือฟาร์มแคมป์นะครับ อ่า ผาตั้งบ้านกาแฟฟาร์มแคมป์เนี่ยขึ้นไปนิดเดียวนะครับ ประมาณ หกร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรนะครับ ขึ้นวืดขึ้นไปก็ จะเจอจุดชมวิวดอยผาตั้งครับ แล้วก็ อ่า หาที่จอดหลบมุมอะไร เพราะว่าผมไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่คนไม่เยอะนะ ก็สามารถจอด หลบตามมุมตามอะไร ถ้าเป็นช่วงคนเยอะๆเนี่ย ก็ไปจอดที่ลานจอด บางทีลานจอดก็เต็ม เพราะว่ามันเป็นจุดกลางเต็นท์ด้วยด้านบนนะครับ
มาเยี่ยมผาบ่องร้านโรตี อืม
เห็นเลอยู่เห็นเลอยู่
อืม
บางอ่านมาถอยไปจอดอย่างนี้นะ
อืม ของดีประจำผาตั้งนะท่านผู้ชมฮะ <laughs>
ไปเจอร้านแรกเลยก็โรตีต้องอ่าต้องไปทานให้ได้นะครับ อร่อยร้านอีหญิงปากไอ้นี่ประมาณปากจุดๆนะครับ ไปทักทายได้ ผมไปจอดรถข้างๆร้านกลับไปแซวกำลังจะอ้าปาก โดนด่าแล้วครับ แต่พอดีว่าอ้าว
นะครับพาเดินดูครับท่านผู้ชม
<laughs> สนิทกันก็แซวเล่นกันตามภาษานะน้านกสักพี่โคสามร้อยห้าแกไม่ไปไหนแกนั่งแช่กินอยู่นี่เลยนะครับ
ว่า ช่วงนี้อะโวคาโด ครับแล้วก็บรรยากาศตอนนี้อุณหภูมิก็
สุดยอด
ยี่สิบ องศาครับ
ยัง แม่ขาวก็นั่งแช่อยู่นี่แหละครับ มีผมแหละ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูมุมต่างๆของ อ่าดอยผาตั้งครับ ครับ ดอยผาตั้งเป็นดินแดนประวัติศาสตร์นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูลานกางเต็นท์
เคยเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญของทหาร จีนกองพล เก้าสิบสาม ที่มาช่วยสู้รบนะครับ กลับประเทศไทยแล้วเป็นสมัยนั้นน่าจะเป็นนายพลลี
ก็ร้านค้าร้านขายโอเคนะครับหมอกลงตอนนี้
นะครับ ที่นำหินไปถวาย
ช่วงบ่ายสามโมงนะครับ
รัชกาลที่เก้า และก็ประกาศบอกท่านว่าที่ดินแห่งนี้เป็นของพระองค์แล้วนะครับซึ่งอาจจะมี
นี่ลานกางเต็นท์อยู่ด้านหน้านะครับ
อนุสรณ์สถานนะอยู่ด้านบนของดอยผาตั้งครับ ดอยผาตั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญของจังหวัดเชียงรายและของประเทศเอาไว้ว่าระดับประเทศเหมือนกันนะครับก็ไม่แพ้
นะครับนั่นลานกางเต็นท์จะอยู่มุมนู้นนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ครับ
ภูชี้ฟ้าไปภูชี้ฟ้าบ่อยๆแล้วลองมาผาตั้งกันบ้างผาตั้งต้องเดินนะครับ ถึงจะสวยนะแล้วท่านไม่ต้องขนาดเดินถึงช้างภูเขาช้างเผือกหรืออะไรต่างๆ ท่านเดินประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรถึงเก้าร้อยเมตร ท่านจะเห็นบรรยากาศแบบนั้นสวยงามมากและหนากว่าสูงกว่านะครับ ก็ดูแลโดยกองทัพภาคที่สาม โซนนี้ก็เป็นโซนทหารนะครับ ก็จะมอบให้ชาวบงชาวบ้านนะ ซึ่งเป็นชาว จีนนะครับ ดูแล เพราะว่าเป็นเขตพรมแดนไทยลาวครับ หลายๆจุดนะครับท่านผู้ชมขึ้นเดินขึ้นมานิดนึงด้านซ้ายก็จะเป็นผาบ่องก็จะเป็นเขตผ่อนปลนชั่วคราวคือเดินไปนิดเดียวถ่ายรูปก็เขตดินแดนลาวแล้ว เดินขยับขึ้นมานิดหน่อยนะ ก็จะเห็น ซุ้มทหารหรือกองพลอะไรต่างๆนะ ยังไปเห็นป้อมปราการอยู่ให้เห็นในบรรยากาศอดีตอยู่เดินขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็น บรรยากาศของ อนุสรณ์สถานหรืออนุสาวรีย์นะครับของนายพลหลีแล้วขึ้นมานิดนึงก็เป็นป่าหินป่าหินก็สวยเป็น
ยอด รอยม้า ขึ้น
Amazing นะ ป่าหินที่เต็มไปด้วยทะเลหมอกนะครับแล้วก็เดินเลาะ
เช้าเช้าเดินระวังลื่นนะครับเพราะว่า
ไหล่เขาไปบรรยากาศก็ฟินๆดีมุมขวาก็เป็น
มันเป็นดิน
ทะเลหมอกฝั่งเวียงแก่นนะครับ
เดี๋ยวก่อน
บรรยากาศสวยงามก็จะมี background เป็นดอยพญาพิภักษ์หรือภูหลองถังนะ
ขาตั้งครับ
แล้วก็จะมีเนิน ให้ดูสลับซับซ้อน แล้วก็จะมีทิวเขาของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามให้เห็นเป็นระยะสวยงามมากครับ เดินขึ้นไปจนถึงยอดดอยแป๊บหนึ่งก็จะไปเจอช่องเขาขาดนะครับ ช่องเขาขาดก็เดินทะลุไปเห็นวิวดินแดนลาว แล้วก็เห็นแม่น้ำโขงนะ มาจังหวะดีได้เห็นดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยด้วยนะครับ ประมาณนั้นช่องเขาขาดเสร็จปั๊บ ถ้า ช่องเขาขาดเนี่ยบางจังหวะดีๆอย่างที่ผมมาวันนี้เห็นทั้งทะเลหมอกเห็นทั้งแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ
วิวแม่น้ำโขงครับ
เต็มตลิ่งอยู่ก็ถือว่าเออเต็มหูเต็มตาดีแล้วก็มาพร้อมกับทะเลหมอกให้ชื่นชมนะเขียวขจีเลย
อ่ารั้วนี่คือ สปปลาวนี่ไง มองนะครับด้านหลัง
อ่ะให้ดูบันไดเป็นกำลังใจเดินต่อไปอันนี้ประมาณห้าร้อยเมตรเขาเรียกว่าเนินหนึ่งศูนย์สองนะครับเป็นเนินที่วิววะพานัวนะถ้ามองไปไกลๆนู้นก็เนินหนึ่งศูนย์สี่นะครับก็สวยใกล้เคียงกับเนินหนึ่งศูนย์สองนี่แหละแต่เนินที่สูงที่สุดก็คือเนินหนึ่งศูนย์สามนะครับเดินต่อออกไปอีกสี่ร้อยเมตรนะก็รวมๆจาก ลานจอดรถข้างล่างนะก็เป็นเก้าร้อยเมตรคือไกลที่สุดนะแต่ถ้านับจากตรงนี้ก็ไปอีกไม่ไกลสี่ร้อยเมตรแต่มันก็จะชันหน่อยนะฮะผมเคยเดินไปสองครั้งไปกับหมอเป้ครั้งหนึ่งแล้วก็พาเด็กๆไปอีกรอบหนึ่งนะครับเท่านั้นแหละขาสั่นพับๆแล้วครับ
ทดสอบหัวใจครับ
บรรยากาศการเดินขึ้นดอยที่นี่นะมันค่อนข้างสูงก็จะหอบหน่อยเนาะ ก็เก็บบรรยากาศ
เดี๋ยวไปชมทะเลหมอกกัน
ความฟิน มาให้มามาให้ทุกท่านมาฝากทุกท่านครับ เวียงแก่นนิวซีแลนด์เมืองไทย มาเมื่อไหร่ก็ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นและทะเลหมอกเมื่อนั้นที่นี่ กลางวันนะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่ง ตอนเช้าก็จะเห็นทะเลหมอกและบรรยากาศ สดชื่นหนาวเย็นแบบจัดๆนะครับ แล้วตอนค่ำคืนตอนเย็นๆก็มาชมพระอาทิตย์ตกฝั่งดอยพญาพิภักษ์ก็ฟินสุดๆ สวยทั้งตอนกลางวันและตอนเย็น เอาเป็นว่าอยากให้ทุกท่านมาสัมผัสทั้งสองเวลา เพราะผมมาที่นี่ผมก็เก็บบรรยากาศความสวยงามทั้ง ช่วงโพล้เพล้ช่วงพระอาทิตย์ตกและช่วงพระอาทิตย์ขึ้นในฝั่งลาว ก็แล้วแต่ว่าท่านชอบแบบไหนมีคลิปเก่าๆย้อนไปดูได้นะครับ จะมีคลิปเกี่ยวกับผาตั้งเนี่ยเยอะมากๆกับดอยแม่สลองนะครับท่านผู้ชม ดอยผาตั้งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ออกจากตัวเมืองเชียงรายไม่มากไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ตีซะว่าร้อยบวกลบไม่ไกลมากแล้วแก่ แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเส้นทางไหนมานะครับ ดอยผาตั้งเป็นส่วนหนึ่งของดอยผาหม่นที่ตัดออกไป ซึ่งถัดจากดอยผาหม่นก็จะเป็นภูชี้เดือนชี้ดาวนะครับ แล้วก็ภูชี้ฟ้าที่แบ่งครึ่งระหว่าง เวียงแก่นกับเทิงครับ ดอยผาตั้งเป็นภูเขาทิวเขาของหลวงพระบางนะ ซึ่งกั้นอาณาเขตของไทยและลาวแทนแม่น้ำโขง ที่แม่น้ำโขงแยกตัวไหลเข้าไปในดินแดนลาวแขวงไชยบุรีนู่นเข้าไปโผล่อีกทีก็จังหวัดเลยครับ อาดอยผาตั้งเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเป็นสถานที่กั้นเขตแดนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวชมทะเลหมอกได้ทั้งปี เป็นผลมาจากการเสียดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ดอยผาตั้งครับ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชาวจีนฮ่อมงและเย้านะ โดยเฉพาะชาวจีนฮ่ออดีตเคยมีบทบาทอย่างมากและเป็นส่วนหนึ่ง ของกองพล เก้าสิบสาม ที่จับอาวุธขึ้นต่อสู้นะ เพื่อ สู้รบนะครับ แย่งดินแดนมาจากกลุ่มคอมมิวนิสต์กลุ่มแบ่งแยกดินแดนนั่นเองครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย